สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับ คลิปนี้เจอกันในรูปแบบของ Podcast นะครับ นานแล้วนะฮะที่ไม่ได้ทำคลิปแนวนี้ ผมมาในตอนนี้นะครับ ก็ท่ามกลางพายุฝน พายุฝนในตอนนี้มืดครึ้มกันมา ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลมหนาวหรือว่าลมฝนหนักแค่ไหนยังไงกันบ้างนะครับ ก็เลยทำให้ตั้งใจไว้ตอนแรกว่าเอ๊ะเราจะมาไลฟ์สดประมาณสักสองทุ่มกว่าสามทุ่มเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เนี่ยหนาวไปทั้งร่างเลยนะครับ <laughs> ขนลุกเลยอ่ะก็เดี๋ยวรอดูอากาศก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เลวร้ายนักแต่บางทีอาจจะโผล่มานะครับสักประมาณสักสามทุ่มแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องราวของ layout สนามของประวัติความเป็นมามาทำความรู้จัก Lusail กาตาร์นะฮะ โปรแกรมแข่งขันนะครับ ก็ใครยังไม่ได้รับบ้างนะครับ ในหน้าชุมชนใน Facebook Fanpage นะ ไปแคปไปก๊อปหน้าจอไว้ตรงนั้นนะครับ จะง่ายสุดเนาะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงสนามกันแล้วรอบฝึกซ้อมนะครับสำหรับทั้งสามรุ่นกันนะครับ มาฟังข้อมูลมาฟังบทวิเคราะห์คร่าวๆกันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ครับสนามนี้ก็ถือว่าเป็นสนามที่สร้างในปี สองพันสี่ ไม่ได้เก่านะฮะ สนามไหนก็แล้วแต่นะในมุมมองของผมเนี่ยถ้าสร้างหลังยุค สองพัน ไปผมถือว่าค่อนข้างใหม่อยู่ครับ เพราะว่าประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสนามส่วนมากก็จะเป็นหลังยุค สองพัน บางสนามเนี่ยตั้งแต่ยุค หกสิบ ยุค เจ็ดสิบ นะครับ แต่ก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขนะครับ ตามสภาพถ้ามันเสื่อมโทรมากๆเนี่ยเขาก็จะมีการทำพื้นทำอะไรกันใหม่ อย่างเช่นที่นี่นะครับ ก็มีการปูพื้นปูอะไรไปใหม่ในปีนี้แหละ มีการก่อสร้างนะครับ เพิ่มเติมเรื่องของสถานที่ของอาคารสถานที่นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพราะว่าเพิ่งจะใช้จัดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ก่อสร้างในปี สองพันสี่ นะครับ ก็สร้างอยู่กลางทะเลทรายนะฮะแต่นะครับก็ใช้แข่งขันแล้วมันก็จะมีปัญหา สองสาม เรื่องในเมื่อก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรายนะครับที่มันมักจะปลิวว่อนกันเข้ามาฝุ่นอะไรต่างๆ รวมทั้งความร้อนอุณหภูมิที่สูงฮะอ่าจนสุดท้ายแล้วในปี สองพันเจ็ด เนี่ยก็มีการมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขครั้งสำคัญ ซึ่งหนึ่งใน พอยต์หลักเลยก็คือการเพิ่มไฟสปอตไลท์นะครับอ่าหรือว่าไฟที่ใช้ส่องสว่างในที่โล่งแจ้งนี่นะครับเข้าไปเลยทำให้หนึ่งปีต่อมาก็คือปี สองพันแปด เนี่ยใช้แข่งขันตอนกลางคืนนั่นก็คือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ MotoGP เลยนะครับเพื่อนๆที่การแข่งขันเนี่ยปกติในส่วนมากก็ไม่ใช่ส่วนมากคือทุกครั้งทุกอย่างเลยครับเขาจะแข่งขันกันตอนกลางวันนั่นคือเรื่องปกติแต่เรื่องที่ Amazing มากก็คือที่ Lusail กาตาร์ในปี สองพันแปด คือปีแรกครับที่ใช้แข่งขันกลางคืนหรือว่าเราเรียกว่าเป็น Night Race นะครับแล้วมันก็เป็นไปในอย่างนั้นตลอดนะฮะเลยกลายเป็นจุดเด่นจุดสำคัญโอเคครับการแข่งขันในทั้งปฏิทินเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณสามสนามใช่ไหมที่ค่อนข้างจะดึกดื่นเพื่อนๆบางท่านก็จะบ่นว่าโอ้มันถ่ายทอดดึกเหลือเกินนะครับดูไม่ไหวหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่นะครับบางคนบอกว่าดูได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า Night Race มันมีอยู่ที่เดียวเท่านั้น ดังนั้นก็คือเลยเลยกลายเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็นความ Amazing เป็นสีสันมากครับอดหลับอดนอนขนาดไหนก็จะต้องดูการแข่งขันในตอนกลางคืน มันมันจะได้ feeling ที่มันแตกต่างจากสนามทั่วๆไปทั้งหมดนั้นมันเป็นกลางวันใช่ไหมฮะ เมื่อถามถึงความสำเร็จนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยครับใครประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คงจะเป็น มองไปเป็นสองยุคนะครับถ้าเป็นในยุค เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นสองหนุ่มจากยามาฮ่าในยุคที่พวกเขาเกรียงไกรกันอยู่ก็คือทั้งวาเลนติโน รอสซี่แล้วก็ เพื่อนร่วมทีมในตอนนั้นนะครับ เจ แอล เก้าสิบเก้า นะครับฮอร์เฮ ลอเรนโซนั่นเอง แต่พอสักยุคห้าปีหกปีย้อนหลังมาเนี่ยจะกลายเป็นทางดูคาตินะครับที่กวาดชัยชนะกันไปนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดู layout กันคร่าวๆนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่นี่นะฮะ Lusail ก็มีความยาวทั้งสิ้นประมาณ ห้าจุด สามแปด กิโลเมตรยาวฮะ สนามไหนก็แล้วแต่นะที่ ยาวห้ากิโลขึ้นไปเนี่ยอันนี้มุมมองส่วนตัวผมคือมองว่ายาว แล้วก็มีโค้งทั้งหมดสิบหกโค้งเยอะนะครับเยอะมากนะฮะก็แบ่งเป็นโค้งซ้ายเนี่ยหกโค้งนะครับแล้วก็โค้งขวาสิบโค้ง แน่นอนครับมันเป็นสนามที่วิ่งตามเข็มนาฬิกาปกติทั่วๆไปก็คืออ่าวิ่งจากฝั่งซ้าย ย้อนย้อนไปฝั่งขวานะครับไม่ใช่สนาม วนซ้ายนะครับเป็นสนามวนขวาตามเข็มนาฬิกาปกติฮะ มีความกว้างของแทร็กนะครับจากซ้ายไปขวาขวามาซ้ายนะครับสองฝั่งสนามเนี่ยสิบสองเมตรซึ่งถือว่าแคบครับ ถือว่าแคบนะฮะ แล้วก็มีทางตรงยาวนะครับประมาณ หนึ่งจุด ศูนย์หก กิโลเมตร กิโลกว่าๆกิโลนิดๆนั่นเอง ยาวนะครับยาวมาก สนามไหนก็แล้วแต่นะถ้ามันมีทางตรงที่ยาวหนึ่งกิโลขึ้นไปนั่นก็คือ ยาวสุดๆนะครับค่อนข้างที่ยาวอาจจะมีมียาวกว่านี้นะครับแต่นี่ก็คือน่าจะติดใน top สี่ top ห้านะครับที่มีทางตรงที่ยาวนะฮะดังนั้น top speed เราจะได้เห็นในที่นี่นะครับถ้าเกิดว่าฝนฟ้าเป็นใจนะครับอากาศอะไรไม่มีปัญหาเนี่ยสามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยหกสิบเนี่ยก็สบายกันเลยทีเดียวนะฮะทุกคนสนามนี้น่าจะเป็นสนามที่แทบจะไม่มีมุมลาดเอียงไม่มีขึ้นเนินลงเนินอะไรมากมายเลยนะครับแทบจะนะเพราะว่าอะไรก็คือต้องเข้าใจครับว่าเขาก่อสร้างอยู่กลางทะเลทรายฮะดังนั้นคุณจะไปถมให้มันเป็นเนินให้มันเป็นหุบเขาเป็นอะไรขึ้นเนินลงเนินดันเนินทางเอียงเยอะๆเหมือนกับในบางสนามเนี่ย เป็นไปได้ยากครับ เดี๋ยวพื้นมันทรุดเดี๋ยวอะไรอีกนะดังนั้นก็เลยก่อสร้างให้มันแบบว่าให้มันเป็นแนวราบน่าจะง่ายที่สุดในตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า top speed นะครับสูงสุดเนี่ยสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบเนี่ยสบายมากจากโค้งสุดท้ายโค้งที่สิบหกมาโค้งที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็นะครับปี ที่แล้วเนี่ยคนที่กด top speed เนี่ยไปสูงสุดรู้สึกจะเป็นใน race นะจะเป็นจอห์นเมียนะครับสามร้อยห้าสิบเจ็ดโอ้โห Amazing มากซูเปรียงนะครับ จี เอส เอ็กซ์ ดับเบิล อาร์ ของ Suzuki ปีที่แล้วโหดมากครับกด top speed นี่เหนือกว่าดูคาติแต่ถ้าจะเป็น top speed ที่เป็นสถิติสนามก็คือมาจากดูคาติฮะในตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็โยฮันซาโก้เนี่ยกดเอาไว้ตามจริงแล้ว ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้พีคอะไรเลยนะครับถ้าจะว่ากันตามตรงเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของลมเรื่องของ เอ่อมีเศษฝุ่นเศษอะไรเข้ามาบ้างนะครับเลยทำให้สถิติต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นหลักเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อ All Time Lap Record โดยฟรานเชสโก บัญญายานะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือจะเป็น เอ่อ Best Pole นะครับของเปโก้แล้วก็ Top Speed ของโยฮันซาโก้นั่นเองนะครับโดยรถดูคาติทั้งหมดเลยนะส่วน Best Race Lap นั้นก็ยังคงเป็นดูคาตินะครับปีที่แล้วก็คือเอเนบาสตินินีผู้ชนะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะครับลองมาไล่เลียงดูสิบหกโค้งเนี่ยเป็นยังไงโดยรวมสนามนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านิยามของมันนะครับอ่ะไม่สั้นไม่ยาวก็คือเป็นสนามที่มีทางตรงที่ยาวเป็นสนามที่มีโค้ง ที่เป็นโค้งต่อเนื่องเยอะ เป็นสนามที่มีโค้งความเร็วปานกลางถึงความเร็วสูง รู้สึกจะมีโค้งที่จะต้องเบรกให้มันหนักก็ไม่เชิงว่าหนักมากหรอกประมาณสักเจ็ดสิบนิดหน่อยนะครับก็คือเป็นโค้งที่หกเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นก็ จะกลายเป็น โค้งที่มันต่อเนื่องนะครับไล่เรียงไปเลยนะตั้งแต่ใน sector แรกนะครับโค้งที่หนึ่ง สอง สามอันนี้เป็น chicane เลยนะครับวนแป๊บขวาพลิกซ้ายแล้วก็พลิกขวานะครับอันนี้เป็นเป็น chicane แรกเลยนะครับโค้งงูลอยน้ำตรงนี้อ่า แล้วก็ จะมี chicane เนี่ยอยู่ก็คือ อ่าจะเป็นเจ็ด แปด เก้า สิบตรงนี้นะครับก็คือพลิกซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีโค้งความเร็วสูงตั้งแต่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เหล่านี้เป็นโค้งความเร็วสูงนะครับต่อเนื่องแล้วก็ในโค้งสุดท้ายโค้งที่สิบหกก็ถือว่ายังคง ยังคงไม่ใช่โค้งความเร็วต่ำนะครับจะอยู่ปานกลาง นะฮะดังนั้นที่นี่มองดูแล้วมันจะไหลลื่น ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมยามาฮ่าถึงทำผลงานได้ดีในอดีตทำไมวาเลนติโน รอสซี่ทำไมฮอร์เฮ โรเลนโซเนี่ยถึงมีสถิติอันยอดเยี่ยมนั่นก็เพราะว่านะฮะมันก็จะ match กับเครื่องยนต์ match กับ character ของ วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน ในยุคนู้นนะครับยุคที่ความสำเร็จความเกรียงไกรยังคงอยู่กับพวกเขาใช่ไหมฮะจังหวะการพลิกรถเนี่ยมันก็จะมีหลายจุดที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็โค้งความเร็วสูงทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยนะครับมีแค่ เบรกหนักกว่าเพื่อนอยู่แค่โค้งเดียวโค้งที่หกเท่านั้นนะทางตรงก็ไม่ถือว่าเสียเปรียบอะไรมากมายนักนะครับแต่นั่นก็คือเป็นเป็นอดีตของทางยามาฮ่าเขาเพราะว่ามาใน ทุกวันนี้นะครับแน่นอนว่าดูคาติก็เก็บกินเรียบนะครับสักห้าปีหกปีย้อนหลังกันไปครับ อ่ะแล้วก็ความพิเศษอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยอืมเรียกว่าความพิเศษได้หรือเปล่าไม่รู้เป็นข้อระวังเป็นสิ่งที่เรียกว่าผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองโฟกัสไปที่มันก็คือการที่เขาทำลาดยางมะตอยใหม่ทำพื้นเทพื้นใหม่ฮะ มันทำให้การแข่งขัน เอฟ วัน ในเดือนที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูนะมันจะมีปัญหาก็คือเรื่องของยางครับกริปยางการยึดเกาะมันก็จะหายไปในส่วนหนึ่งอ่าแล้วก็เรื่องของอาการกินยางก็จะเยอะนะครับลื่นอืมดังนั้น เอฟ วัน ก็เลยจำเป็นต้องออก กฎกติกาฉุกเฉินนะครับโอ้ปัจจุบันทันด่วนมากๆในตอนนั้นเนี่ยในเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับออกมาว่ายางเซตใหม่เนี่ยอนุญาตให้ใช้แค่ สิบแปด รอบเท่านั้นเพราะว่าถ้าเลยนั้นไปมันจะเสี่ยงมันจะเป็นอันตรายฮะ ขนาด เอฟ วัน นะครับขนาดสี่ล้อขนาดหน้ายางกว้างกว่ารถ MotoGP ตั้งหลายเท่าตัวยังเยอะเนี่ยยังจะต้องมีกฎตรงนี้ดังนั้นเพื่อนๆบางท่านก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยมันจะไหวหรือเปล่าวะ MotoGP เนี่ยนะฮะจะมีอาการกินยางยังหาจะเอาอยู่ไหมรู้ว่ามันจะลื่นจะอะไรยังไงกันไหมอ่าน่าคิดแต่นะครับผมก็ยังคง อาจจะมองมุมบวกขึ้นมาหน่อยนึงก็ตรงที่ว่า อย่างน้อยๆนะครับ เอฟ วัน เมื่อเดือนที่แล้วมันมันมันช่วงเวลาประมาณเดือนกว่าๆนะครับผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีการแข่งขันมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาอยู่เท่าที่ผมไปไปดูนะครับอ่ามีมีการลงแข่งขันลงซ้อมในในรายการอื่นๆรายการเล็กๆรายการปลีกย่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมองว่าที่เรามองว่ามันลื่นที่เรามองว่าอืมอ่า การกินยางกินอะไรต่างๆนะครับมันมันมันน่าจะ น่าจะทุเลาลงหน่อยแต่จะทุเลาลงเยอะหรือเปล่านะครับนักแข่งเขาจะรับได้ไหมตรงนั้นก็คงจะต้องรอดูการฝึกซ้อมนะครับในวันแรก เอฟ พี หนึ่ง แล้วก็รอบรอบ เอฟ พี กันกันดูนะว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ปัญหาเรื่องของความร้อนสูงในฟอร์มูล่าวันเนี่ยนักแข่งนี่บ่นเลยนะว่าโอ้แข่งขันกันมาสิบกว่าปีนี่ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่เกือบจะเป็นลมบางคนได้ได้แบบว่าชูปีกลงนะครับเอ่อได้ส่งตัวเข้า รับการตรวจจากหมอจากแพทย์ในโรงพยาบาลด่วนเลยนะครับนั่นก็คืออุณหภูมิความร้อนสูงแต่ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีผลอะไรกับสองล้อนะฮะผมว่านะครับแต่แต่เรื่องของยางเนี่ยอาจจะต้องลุ้นกันไปอีกทีหนึ่งผมไปดูพยากรณ์อากาศนะครับรู้สึกว่าในพรุ่งนี้นั้นอุณหภูมิจะเย็นสบายดีครับประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา อืมก็ถือว่าว่าน่าจะไม่มีผลอะไรตรงนั้นแล้วก็โอกาสที่ฝนตกน้อยครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แทบจะไม่นะแทบจะไม่มี กระแสลมนั้นอยู่ประมาณไม่เกินสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับประมาณ แปดถึงสิบสาม ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ใช่ลมที่แรงอะไรนักนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นในวันศุกร์แต่มันอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับอันนี้ก็คือเราคงจะต้องคุยกันบ่อยๆเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกในตอนนี้แล้วจะการันตี confirm ไปสองวันสามวันว่ามันจะต้องเป๊ะนะครับแค่เข้าไปดูในวันนี้อย่างเช่นบ้านผมเนี่ยทุกคนนะครับ Google ก็ยังบอกว่าฝนจะตกตั้งแต่ตอนบ่ายมันก็ยังไม่ได้ตกนะแต่ลมเนี่ยมานะครับทั้งลมแรงนะครับกรรโชกอยู่ในตอนนี้แล้วก็เย็นๆหนาวๆด้วยนะครับแต่แต่แต่น้องฝนยังไม่มาเราไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเห็นไหมครับอ่ะดังนั้นนะครับโฟกัสระวังไปที่เรื่องของตรงนี้ว่า ข้อมูลในปีที่แล้วเนี่ยอาจจะใช้ได้หรือเปล่าเพราะปีที่แล้วยังไม่ได้เทพื้นใหม่ใช่ไหม ดังนั้นคือทุกคนเหมือนเริ่มต้นจากศูนย์นะจะว่าไปแล้วฮะนักแข่งทุกคนทีมงานทีมช่างเนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะเก็บข้อมูลได้มากได้เยอะได้เร็วได้ไวกว่านั่นก็อาจจะเป็นการสร้างข้อแตกต่างได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งพลาดเนี่ยโอเคมันจะไปกวาด คนนั้นคนนี้ออกไปจากการแข่งขันหรือไม่ยังไงประเด็นนี้ก็น่าจับตาจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับ สองคนที่เข้าแย่งแชมป์โลกกันอยู่ฮะฟรานเชโกบัญญาญาแชมป์โลกหมายเลขหนึ่งแล้วก็ฮอเฮมาตินหมายเลข แปดสิบเก้า นะครับ อันนี้เขาเนี่ยมีสอง สองคนนะครับเขาเขาเคยมีอดีตร่วมกันในที่นี่นะครับปีแล้วทุกคนจำได้ไหมฮะว่าฟรานเชโกบัญญาญาไปกวาดฮอเฮมาตินล้มไป เอออันนี้ผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ผมก็หวังนะครับว่าเขาพวกเขาทั้งคู่จะอยู่รอดปลอดภัย ไม่ไปถูกใครใครกวาดเข้าหรือไม่ไปกวาดใครเข้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่สองคนแล้วที่มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์โลกดังนั้นอยากจะให้มันเป็นไปในแบบนี้อย่าเพิ่งขาดลอยอย่าเพิ่งอะไรเลยนะครับให้มันไหลยาวไปจนถึงสนามสุดท้ายที่บาเลนเซียในสเปนนู่นละมันจะได้เป็นกำไรคนดูอย่างพวกเรานะครับไม่อยากที่จะให้ เอ่อเกิดอะไรแบบเฮ้ยขาดลอยแล้วอยู่นี้มาตัดสินแชมป์โลกในตรงนี้นะครับไม่อยากจะให้เป็นไปในแบบนั้นสำหรับ Lusail กาตาร์ในปีนี้บางท่านรู้สึกงงนะครับเอ๊ะพี่ปุ้ยทำไมปกติเนี่ยเป็นสนามที่ใช้เปิดหัวไม่ใช่เหรออ่าสนามแรกจะต้องเปิดหัวนับหนึ่งที่นี่ทุกปีทุกปีถูกต้องครับมันเป็นแบบนั้นแต่ในปีนี้เขาเลื่อนมาเป็นสนามรองสุดท้ายก็เพราะว่า ในช่วงระหว่างปลายปีที่แล้วกับต้นปีเนี่ยประมาณระยะเวลาประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ยเขา ปรับปรุงสนามครับ ก็ว่า เอฟ วัน เนี่ยกลับมาแข่งขันปกติ เอฟ วัน เคยแข่งขันในที่นี่ครับแล้วก็หยุดไปในช่วงโควิดทีนี้ทาง เอฟ ไอ เอ เนี่ยเขาบอกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่มันยังไม่ผ่านอยากจะให้ทางสนามเขาเพิ่มเติมเข้ามาเงี้ยสนามก็เลยจะต้องนะครับจัดการใหม่นะครับนอกจากการก่อสร้างอาคารสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะ ก็ยังคงนะครับ เทพื้นใหม่สิ่งนี้เลยครับที่ผมบอกว่ามันอาจจะมีผลยังไงกันหรือเปล่านะอ่าเรื่องของมันก็จะพัดเศษฝุ่นเศษทรายเศษอะไรเข้ามาเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนะครับก็คือเอาหญ้าเทียมเนี่ยปูรอบๆสนามเพื่อที่จะดัก นะครับเพื่อที่จะดักเศษฝุ่นเศษทรายซึ่งมันก็แก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งแต่ทุกคนก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าที่นี่เนี่ยมันมันก็อยู่กลางทะเลทรายจริงๆเขาแก้ปัญหาด้วยการแข่งกลางคืนเนี่ยโอเคส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเบาบางลงกว่ากลางวันอยู่แต่มันมันก็ยังมีนะครับบางอย่างบางปีเนี่ยโอ้โหแบบ สามสี่ ทุ่มของที่นั่นเนี่ยยังคงแบบว่าโอ้โหนะครับฝุ่นฟุ้งกันอยู่เลยนะฮะฝุ่นที่เป็นเอ่อเม็ดเล็กๆนะครับไม่รู้กี่ไมครอนนะครับแล้วก็ยังเป็นเศษเม็ดกรวดเม็ดทรายที่แบบว่าไหลเข้ามาในสนามเนี่ย มารอดูนะครับมาลุ้นกันว่าปีนี้เนี่ยมันจะหนักหนาสาหัส มากน้อยเพียงใดซึ่งแน่นอนมันมีผลกับการฝึกซ้อมการแข่งขันมีผลกับความปลอดภัยของนักแข่งนะครับผมก็ภาวนานะครับอย่าให้มีลมพัดมาตรงนั้นนะครับหมายความว่าพัดมาแล้วก็เอาเศษความสกปรกเศษฝุ่นเศษทรายนี่เข้ามาในสนามเลยภาวนาอย่างนั้นนะครับย้ำนะครับโปรแกรมการแข่งขันตารางเวลานะครับสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ใน Facebook Fanpage นะครับผมจะโพสต์ปักหมุดไว้ตรงนั้นนะแล้วก็ขึ้นให้ดูเนี่ยอาจจะเป็นแค่ ตัวอย่างนะครับยังไม่ได้ครบทั้งสามรุ่นกันนะฮะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องลุ้นนะครับนอกจากการแย่งแชมป์โลกของเฮมาตินแล้วก็ฟรานเชโกบัญญาญาเนี่ยในโมโตทูตัดสินแชมป์โลกแล้วก็ตามแต่น้องก้องทรงเกียรติจันทรายังคงได้ลุ้นใน top ห้าเขาจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าอ่าน่าสนใจรวมทั้งรุ่นเล็กนะครับคงจะมีสองคนนะครับทั้งจาเมียมาเซียแล้วก็อายุมุซาสกิเนี่ยโมโตทรีใครจะเป็นแชมป์โลกในปีนี้กันนะครับทุกคนโอเคนะครับถ้าผมมาทันนะครับถ้าไม่มีเหตุไม่มีอะไรยังไงก็อยากจะไลฟ์สดเหลือเกินในคืนนี้เออนะครับอยากจะมาคุยกันหนาวๆนะผมว่าหนาวแน่ๆครับประมาณสามทุ่มเนี่ยตอนนี้ผมเรียกว่าขนแขน stand up ไปหมดแล้ว <laughs> โอเคนะครับถ้าได้เจอก็คือแสดงว่าอากาศมันเป็นใจกับผมถ้าผมไม่มานั่นหมายความว่าฝนพายุอาจจะหนักอาจจะแรงนะครับรักษาสุขภาพให้ทุกคนในวันที่อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงไว้เจอกันสวัสดีครับ